วันไหนที่มีเวลาน้อยแต่อยากออกกำลังกายจัดไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ 10 นาทีลดทุกส่วนนะคะ เป็นคาร์ดิโอแล้วก็บอดี้เวทค่ะ ก่อนจะเริ่มกันมาค่ะ warm up กันก่อนนะหมุนแขนไป 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนเอวหน่อย 1 2 3 และ 4 ฝั่งนี้ 1 2 3 และ 4 ข้อเท้านิดนึง สลับเลยค่ะ สลับเลย คาร์ดิโอกันก่อนเลยนะคะสำหรับท่าแรกค่ะ แบบนี้เลย พับขานะคะ เตะไปข้างหลัง แล้วก็พับแขนสลับไปเลยค่ะ ซ้ายขวาทำพร้อมกัน 45 วินาทีค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ หายใจเข้าออกได้เลยตามปกติค่ะ มา คึกคักกันหน่อยเนาะ10 นาทีนี้ก็ได้ความสดชื่นไปตลอดทั้งวันแล้วค่ะ ยิ้มไปด้วยกันนะคะ ไป พักก่อนนะคะ ระหว่างพักดูกิ๊กทำท่าต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นบริหารท่าหน้าท้องในแบบท่ายืนเนาะ เอามือประสานกันไว้ ชูขึ้นสุดค่ะ แล้วก็ไปด้านข้าง ขึ้น แล้วก็ลง เตรียมตัว มาค่ะ ลง ฝั่งละประมาณ 22 วินาทีนะคะ เดี๋ยวกิ๊กบอกจังหวะเนาะว่าเปลี่ยนฝั่งตอนไหนนะคะ ตอนนี้ทำไปด้วยกันก่อน เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมมากค่ะ มาเปลี่ยนฝั่งฝั่งนี้ บ้าง เก่งมาก ต่อเนื่องเลย จะรู้สึกเลยว่าเกร็งหน้าท้องเนาะ นิดเดียว เยี่ยมมาก ทีนี้ดูท่าต่อไปนะคะ ท่านี้ค่ะ เป็นแบบนี้ เอาขาเนี่ยแตะสลับ แล้วแขนเนี่ยเราตั้งฉาก พร้อมกับกำมือนะคะ แล้วสลับขึ้นลงขึ้นลงเหมือนโรบอทเลย ไปเลยค่ะ คาร์ดิโอท่านี้สนุกค่ะ ได้ทุกส่วนเลยนะ ต้นแขนนี้เต็มๆเลย เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แล้วก็ขยับขาด้วย โดนทุกส่วนค่ะ 45 วินาที พร้อมกันเลย คึกคักกันค่ะ คึกคักกัน เก่งหน้าท้องไว้นะเก่งหน้าท้องไว้ เป็นไงคะ ตึงแขนเนาะ ตึงแขนเลยค่ะ รู้สึกเลย ร้อนเท้าเลยค่ะ บริหารช่วงบนเยอะและเอาช่วงล่างบ้างแขนเอาไว้แค่นี้ค่ะประมาณอกนะ มาถ้าสควอตลงมานิดนึง เอาขาแตะสลับ แตะสลับค่ะ มาเลยค่ะ ไป เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะ ถ้าพี่ๆคนไหนสควอตไม่ไหวยืนตรงเราแตะขาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะยกเข่าแบบนี้ก็ได้เนาะรอเพื่อนนะคะ ใครทำไหวเนาะถ้าสควอตก็ทำพร้อมกิ๊กได้เลยถ้าไม่ไหวทำสองท่าเมื่อกี้นี้ที่กิ๊กแนะนำแล้วเป็นท่าทางเลือกได้เลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจเข้าออกได้เลย ไป 10 ท่าวันนี้ง่ายๆค่ะไม่ยากเลย โอเคพักก่อนนะคะหายใจเข้าออกลึกๆนะต่อไปค่ะเอาแขนพุ่งไปแบบนี้ ด้านข้างพุ่งไป พุ่งไปได้เอวด้วยนะคะท่านี้ได้ทุกส่วนก็ได้เอวด้วยค่ะ ไปนี้ก่อนนะ มาเลย พุ่งเลย ได้ทั้งแขนขาหน้าท้องนะคะ แกนกลางลำตัวแล้วก็เอวข้างด้วยค่ะ ใจเต้นตึกตักแล้วเนอะ เรือสูบฉีดดีมากเลยค่ะ ไปอีกนิดเดียว พักก่อนนะคะ15 วินาทีต่อไปค่ะ เอาเท้าแตะไปข้างหน้าแบบนี้ไขว้ไปพร้อมทั้งเอามือเนี่ย ไขว้ไปมือแบบเป็นอย่างนี้เนาะเป็นลักษณะนี้ เป็นตัว X มาเลย สลับเลยค่ะ ท่านี้ก็ได้ทุกส่วนเหมือนกันค่ะ คาร์ดิโอเบาๆค่ะสบายๆ สบาย เกร็งหน้าท้องไว้ เป็นไงคะสนุกไหม ง่ายเนาะ สบายๆค่ะ มาท่าที่6แล้วแป๊บเดียว ได้ยืดหลังไปด้วยนะท่าเมื่อกี้นะสบายมากเลยนะคะต่อไปค่ะยกเข่าขึ้นมานะคะพร้อมทั้งผลักแขนไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ ท่านี้เนี่ยได้บริหารปีกหลังด้วยค่ะ มาเลยค่ะ ได้บริหารทั้งช่วงล่างนะคะแล้วก็ปีกหลังด้วย เรารู้สึกเลยว่าทำท่านี้เนี่ยโดนตรงแบบปีกหลังเต็มๆเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกค่ะ เยี่ยมมาก จังหวะก็อาจจะเท่ากิ๊กเลยหรือว่าจะช้ากว่ากิ๊กก็ได้นะคะ เท่าที่ไหวเนาะเท่าที่ไหวค่ะ ทรงตัวให้ดี เยี่ยมมากพักก่อนนะคะต่อไปค่ะต่อยขึ้นฟ้าเลยต่อยขึ้นฟ้า ต่อยขึ้นฟ้าเลย แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ มาเลยค่ะ ต่อยขึ้นฟ้า สลับเลยค่ะซ้ายขวาเลย ปลายเท้าเราก็ปักไปที่พื้นเนาะสลับไปเลยค่ะ ได้ทุกส่วนเลย ไปไป ด้วยกันหน่อยนะคะไม่เหนื่อยมากเนาะคลิปนี้สบายๆค่ะ บางคนแวะไปทำคลิปของกีที่ทำไว้30นาทีบอกว่าไหวแค่15นาทีค่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อวันหน้านะได้เลยเอาเท่าที่ไหวจริงๆคลิปกิ๊กก็มีหลากหลายความยาวนะคะ ใครที่เริ่มต้นออกกำลังกายก็10นาทีก่อนได้วันไหนเวลานอน10นาทีก็ได้ค่ะ พักก่อนต่อไปนะคะ double เลยต่อย ต่อย2ทีต่อย ต่อย2ทีสลับเลยค่ะ วันไหนเวลาเยอะก็ค่อยออกเยอะเนาะตามสะดวกค่ะ ไปเลย1 2 3 4 5 6 7และ8ไป1 2 3 4 5 6 7และ8ต่อ1 2 3 4 5 6 7และ8นี่ก็ได้ทุกส่วนเลยเหมือนกันค่ะ ทุกส่วนเลย เก่งหน้าท้องไว้ เก่งมาก ใครออกกำลังกายกันแบบเก่งอยู่แล้วแล้วก็ เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มเวลาได้เลยนะคะเอาที่ร่างกายตัวเองไหวตัวเราเองจะรู้ตัวดีที่สุดเลยค่ะว่าไหวแค่ไหนเนาะ พักก่อนค่ะ ต่อไปเอาอีกท่าหนึ่งครบแล้วแป๊บเดียวเองเนาะก้าวไปข้างหลังค่ะพร้อมกับแกว่งแขน สลับแบบนี้ก้าวไปข้างหลังนะ แล้วแกว่งแขน เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ งอเข่าลงมานิดเดียวค่ะ นิดเดียวตอนที่เราก้าว สลับเลยค่ะ เดี๋ยวท่านี้จบก็ครบแล้วแต่อย่าเพิ่งไปไหนยืดกล้ามเนื้อด้วยกันกับกิ๊กก่อนนะคะมีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าชอบออกกำลังกายกับกิ๊กมากเลยเพราะว่ามียืดกล้ามเนื้อตอนท้ายนะคะขอบคุณมากค่ะจะได้สบายตัวเนาะไม่ปวดเมื่อยค่ะและทำให้การออกกำลังกายของเราในครั้งต่อๆไปเนี่ยดีขึ้นด้วยเนาะ ร่างกายยืดหยุ่นได้ดีค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ ไปค่ะต่อเนื่องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ครบแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะมายืดกล้ามเนื้อกัน อีกนับ1 2 3 4 5เปลี่ยนฝั่งค่ะมาฝั่งนี้ 1 2 3 4และ5ด้านข้างหน่อยฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5ฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4และ5มายืดต่อค่ะขาเนาะ งอข้างหนึ่งยืดข้างหนึ่งเอามือนะคะแต่ปลายเท้าไม่ถึงไม่เป็นไรเอาเท่าที่ไหวค่ะอีกนับ1 ถึง 8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8อีกฝั่งหนึ่งมา1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้เต้งหน่อยค่ะเย้ เก่งมากค่ะ